ำอะไร ทำอะไร
ไปไป
รถอะไร
ไปไก่เกอ
ฮะ
ไก่เกอ ว้าว
ใครสอน
เจ๋ว
ไม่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 
เจ๋ว
สีเหลือง
เดนู
ใครสอนนะใครสอน
สนะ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 
ว้าว เก่งมาก เยี่ยม ไหนดูสิ เลขอะไร
เลขหนึ่งเลขสอง
เอ้ย อันนี้เลขสาม
อันนี้เลขสาม
ใช่
อันนี้เลขสี่
อันนี้เลขสาม วันนี้พี่เทนเขียนเลขสามกับเลขสี่ใช่ไหม ไหนเปิดเลขสี่มาให้ดูหน่อย อ้าว <laughs> นี่ ว้าว very good
สวยไหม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 
สวยมาก สวยมาก เก่งมาก ปิด โอเค
ไม่เคยสวยนะครับ
ดูก็ดูน้องเอาสีน้ำระบายรถของน้องแล้ว ใครสอนให้ผมทำแบบนี้
แม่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  แม่คะที่จะเอาสี เออเขียนนี่เขียนนี่เขียนนี่เขียนพี่
เก่งเกิน
โอเค